สวัสดีค่ะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร ฝนเชื่อว่าคำถามนี้เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ และเราก็คำตอบก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และคำถามนี้เองเราก็ได้ใช้ในการสอบถามบุตรหลานหรือเด็กทั่วไป คุณแม่เล่าให้ฝนฟังว่า ตอนอายุประมาณ 3-4 ขวบ ฝนตอบว่าฝนอยากเป็นช่างเสริมสวย จะได้แต่งหน้าแต่งตา มีปากแดงๆ ต่อมาเมื่ออายุประมาณสัก 6-7 ขวบ ฝนก็ตอบว่าฝนอยากเป็นคุณหมอ เพราะจะสามารถที่ช่วยรักษาคนเจ็บป่วยให้หายได้ แต่คุณรู้ไหมคำถามพวกนี้ใครจะถามเราก็ไม่สำคัญ เท่ากับเราได้ถามตัวเอง ซึ่งฝนได้คำตอบกับคำถามนี้ กับตัวเอง ตอนอายุประมาณ 9 ขวบ เหตุการณ์นั้นเกิดจากฝนได้ดูละคร ชื่อเรื่องว่าดวงใจพิสุทธิ์ ในสมัยนั้นพระเอกคือคุณแซมยุรนันท์และนางเอกคือคุณแอนซีเรียม มีฉากที่ฝนประทับใจก็คือเป็นฉากของการว่าความในชั้นศาลว่าด้วยเรื่องการที่จะพิจารณาว่าใครจะเป็นผู้ได้ดูแลเด็กน้อยที่ชื่อปุ๊กกี้ ซึ่งเด็กน้อยคนนี้เนี่ยเขาได้รับมรดกอันมหาศาลจากคุณย่าผู้เสียชีวิต ดังนั้นต้องมาพิจารณาดูว่าถ้าใครได้ดูแลเด็กน้อยคนนี้ คนนั้นก็เสมือนว่าจะได้ดูแลทรัพย์มรดกก้อนโตนี้ด้วย เป็นการต่อสู้กันระหว่างสองฝ่าย ฝ่ายพระเอกกับนางเอกเนี่ย ก็ถ้าพูดถึงในฐานะทางสังคมเนี่ย ก็โนเนม เป็นไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย กับคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นคนมีหน้ามีตาทางสังคม เป็นไฮโซ ดังนั้นถ้าพูดถึงความเหมาะสมในการเลี้ยงดูเด็กผู้ซึ่งได้รับมรดกมีมูลค่ามหาศาลเนี่ย ถ้าพิจารณาโดยพื้นๆแล้วเนี่ย ก็เข้าใจว่าอีกฝั่งหนึ่งที่มีฐานะที่เหมาะสมกว่า น่าจะเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ ซึ่งแน่นอนฝ่ายพระเอกกับนางเอกก็เป็นมวยรองอยู่ในสถานการณ์ที่เพลี่ยงพล้ำ แต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นจากคำพูดของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเขาพูดออกมาแค่แป๊บเดียว และในสถานการณ์นั้นก็เป็นการช่วงชิงไหวพริบกันของทนายความทั้งสองฝ่าย เพราะคดีมันใกล้จะจบลงแล้ว แล้วจากเหตุการณ์นิดเดียวนั้นเนี่ยทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป จากฝั่งพระเอกนางเอกที่เป็นมวยรอง ก็กลับเป็นพลิกชนะคดีได้อย่างสวยงาม ซึ่ง มันเป็นอารมณ์ของคนเชียร์มวยรองที่เกือบจะถูกน็อกแต่ท้ายที่สุด เฮ้ยชนะน็อกอ่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยในความรู้สึกของเด็ก9ขวบ ในคืนนั้น ฝนเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากประกอบอาชีพแบบนี้ฉันอยากเก่งแบบนี้ฉันอยากเป็นคนฉลาดมีไหวพริบอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ฝนก็เป็นเด็กบ้านนอก คุณพ่อคุณแม่ท่านก็จบแค่ประถมประกอบอาชีพ ค้าขาย เราก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ สาขาวิชาชีพต่างๆมากมาย ความรู้สึกความภาคภูมิใจความศรัทธาต่อ วิชาชีพ ที่เราเห็นในละครนั้นนะทำให้เป็นทำการบ้านต่อว่า อะไรนะ ที่เราอยากจะเป็นในอนาคต ฝนก็ได้ศึกษาหาข้อมูลเรื่อยมาจนท้ายที่สุดก็มาได้รู้ว่าอ๋อ กลุ่มคนพวกนี้เขาเรียกว่ากลุ่มนักกฎหมาย กลุ่มนักกฎหมายเนี่ยมีด้วยกันหลักๆก็คือ4กลุ่มอาชีพ อาชีพแรกคือนิติกร อาชีพที่2คือทนายความอาชีพที่3คืออัยการและอาชีพที่4ก็คือ ผู้พิพากษาสำหรับฝนนะคะก็คือฝนแบ่งออกเป็น4กลุ่มแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยตอนเราเรียน พอตอนม.ต้นขยับเข้าสู่ม.ปลาย สิ่งที่เราจะต้องเลือกนะคะ ก็คือเราจะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ถ้าเป็นสายตรง หรือบางคนจากม.3 จะเปลี่ยนเป็นสายอาชีพอาชีวะเทคนิคไหม สิ่งที่เราจะต้องเลือกมีอยู่แค่นี้จากการขยับม.ต้นเป็นม.ปลาย แต่พอขยับจากม.ปลายไประดับปริญญาตรี สิ่งที่เราต้องเลือกคือ เราจะต้องเรียนคณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไร ซึ่งคำตอบว่าเราควรเรียนคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรนั้นเนี่ย มันควร ที่จะได้คำตอบ ว่า โตขึ้นหรือในอนาคตข้างหน้าเราอยากประกอบอาชีพอะไร ก่อน ดังนั้นในช่วงม.ปลายฝนรู้แล้วว่า มันไม่ใช่เหมือนม.ต้น ที่จะขยับไปม.ปลายไม่มั่นใจยังไงก็ตีขุมเรียนสายวิทย์ไปก่อน แต่พอม.ปลายเนี่ยมันต้องเลือกว่าอนาคตเราจะประกอบอาชีพอะไร ดังนั้นฝนก็เลยทำการบ้าน ด้วยการให้คุณพ่อ พาฝนไปที่ศาลศาลคือศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนั้นฝนอยู่ประมาณสักม.5 ม.6 ซึ่งเป็นการสอบถามความรู้จากคุณครูหรือคนทั่วไปที่พอจะมีความรู้ บอกว่าเราสามารถที่จะไปที่ศาลได้นะแล้วก็ไปศึกษาคือมีเจตนาคือไปศึกษาว่าเฮ้ยอาชีพที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็นนั้นน่ะจริงๆแล้ว เวลาที่ เราจะต้องไปเป็นจริงๆอ่ะมันมีวิถีการทำงาน มันเท่อย่างที่เราเห็นในทีวีหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าพอเราเข้าไปดู บรรยากาศยังจำได้นะคะ คือมันเหมือนในหนังนั่นแหละ ที่ด้านบนมี ผู้พิพากษานั่งอยู่ ข้างล่างซ้ายขวาก็เป็นทนายความ แล้วก็ตรงกลางก็คือ สำหรับพยาน แล้วก็ด้านหลังก็คือสำหรับ ผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้ ซึ่งพอเราไปเห็นบรรยากาศจริงของจริง เฮ้ยมันเท่อะมันใช่เลยที่เราอยากจะเป็น แล้วพอกระบวนการต่างๆมันเริ่มขึ้น มีการว่าความมีการ สอบถามข้อมูลกันอะ มันยิ่งรู้ว่าใช่อะ มันรู้เลยว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเป็นเราจะอยากที่จะไปอยู่ข้างบนนะคะตอนนั้นก็คือความฝันของฝนฝนอยากเป็น ผู้พิพากษา เหตุผลที่ฝนต้องชัดกับตัวเองก็อย่างที่บอกคือ 1 พอม.ปลายไปถึงมหาลัย มันต้องเลือกมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอะไรก็ได้ นะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยฝนเป็นคนที่มีความชัดเจนตั้งแต่ไหนตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณพ่อคุณแม่สอนให้เป็นคนมีเป้าหมายมีความชัดเจน ดังนั้นไม่ใช่ว่าเราจะเรียนไปเรื่อยๆเอนทรานซ์อะไรก็ได้ได้คณะไหนสาขาไหนก็เรียนไปก่อนนั่นไม่ใช่ฝน นะคะเหตุผลในการทำ คลิปนี้ก็คือว่าพอดีช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการ สอบ เอนทรานซ์สอบอะไรฝนไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เขาใช้เรียกคำว่าอะไรนะคะแต่สมัยฝนน่ะเขาใช้คำว่า entrance ดังนั้นจึงมีผู้ปกครองหรือว่า ญาติหลายคนก็จะสอบถามฝนหรือรุ่นน้องก็จะสอบถามฝนว่า เขาควรเรียนมหาลัยอะไรคณะอะไรดี ซึ่งฝนคิดว่าคำถามแบบนี้ มันไม่น่าจะถามแล้วนะ ในระดับที่เราจะเรียนมหาลัยเนี่ย คือ ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการที่จะประกอบ อาชีพอะไร นั่นหมายความว่าเราต้องรู้แล้วว่าเราจะเรียนคณะอะไรแล้วก็เลือกเรียนที่มหาลัยอะไร การที่คุณมาถามว่าควรเรียน คณะอะไรมหาลัยอะไรเนี่ย ฝนมองว่ามันเป็นเรื่องที่เป้าหมายยังไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ฝนก็มองว่าโดยส่วนตัวฝนก็มองว่า ปัจจุบันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง เพราะเด็กในการที่จะขยับจากม.ต้นเป็นม.ปลายม.ปลายแล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยอะไรคณะอะไรเนี่ยส่วนมากยังไม่ชัดเจน ว่าโตขึ้น อยากจะประกอบอาชีพอะไร ไปเป็นเพียงแค่ว่าเพราะว่าคะแนนถึงเพราะว่า เทสจากคะแนนแล้วน่าจะเรียนได้ ซึ่งจริงๆในชีวิตจริงในเรื่องของการประกอบอาชีพนั้นเนี่ย เราต้องใช้ชีวิตในการทำมาหากินกับมันเนี่ยประมาณ 20-40 ปีนะคะมันไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่สั้นๆนะคะ ดังนั้นถ้าเรา ไม่รู้ ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรเราไม่รู้ว่าทำแล้วเราจะมีความสุขหรือไม่เนี่ย ฝนว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ ของเด็กสมัยนี้ที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ข้างหน้า หรือเอากันจริงๆก็ในรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย ก็ยังมาพูดคุยกันเลยว่า ปัจจุบันนี้แม้ว่าประกอบอาชีพกันแล้วนะ เขาก็ยังไม่รู้เลยว่า เฮ้ย มาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วบางคน แม้ว่าได้เรียนก็ไม่ได้ทำงานตรงกับคณะที่ตัวเองเรียน ค่ะ คลิปนี้ก็มีจุดประสงค์เพียงเพื่ออยากจะให้ น้องๆ หรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่มีบุตรหลานอยู่ในช่วงที่ จะต้องเลือกหรือให้คำปรึกษา ก็อยากที่จะบอกว่า เส้นทางในการเดินน่ะ มันมีหลายเส้น มีหลายวิธี แต่ขอให้คุณน่ะชัดเจนในเป้าหมายหรือจุดหมายปลายทาง ถ้าคุณชัดเจนในจุดหมายปลายทาง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ